สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงนะคะ คุณลูกค้า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งราคาถูกผ่อนสบายนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็น Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นบอดี้เดิมๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงนะคะ จะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามกันมาเลยค่ะในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบรากยาวที่เป็นสีเทานะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าสามห้าเก้า นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ โลโก้ของเขาเลยนะคะ คุณลูกค้าอินโนวาทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าสามห้าเก้า นะคะ สองจุดศูนย์ วี นะคะ ได้เป็นตัว V มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวราคาถูกผ่อนสบายนะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็น Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสอง นะคะ สีขาวบอดี้เดิมชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆจนถึง แปดพัน นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลย ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้ติดจองนะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะ ใครลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปพิงนะคะ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสี เทานะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนใส่เครื่องเล่นซีดีได้นะคะแอร์ออโต้นะคะ ได้เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องด้านหน้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีเทานะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยแบบนี้นะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะนี่เดิมเลยนะคะ พรมสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ช่องตรงนี้ใส่แก้วนะเอ่อขอโทษค่ะใส่เอกสารได้นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้านี่ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถพับเบาะนะคะ ขึ้นในส่วนข้างๆตรงนี้ได้นะคะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ เด็กเล็กเด็กเล็กนั่งได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะไปนั่งให้กับคุณลูกค้าดู นี่เลยนะคะ นั่งให้เห็นกันชัดๆเลยว่า ในส่วนของ นี่นะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีนี่พื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ มาพร้อมกับจอนะคะ แล้วก็แอร์หลังมาให้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงให้ดูจอให้นี่ นี่มีจอมาให้นะคะ เด็กเล็กนะคะ คุณลูกค้าสะดวกสบายแน่นอนนะคะ แอร์หลังมาให้อีกสองตัวนะคะ เบาะพับได้นะคะ สามารถวางของได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ของเขาคือกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากเบาะนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กเล็กนะคะ คุณลูกค้าคือคันนี้ คือเขาตอบโจทย์ได้ดีมากนะคะ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ดีสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างน็อตเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สีน้ำตาลสวยงามช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่วางสินค้าต่างๆนะคะ พอสมควรเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ คือเขาได้เป็นบอดี้เดิมๆมาให้นะคะ คุณลูกค้าอุปกรณ์ครบเครื่อง นะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ ให้ลูกค้าดูในส่วนของตัวน็อต ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มี นะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่แบบกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะเหมาะกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ คันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์กับลูกค้าทุกท่านที่เป็นสาวก รถครอบครัวเลยนะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันเลยนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ คุณลูกค้ามีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบนะคะ ไม่มีกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และ อี พี ต่อไปนะคะ พิงจะพาคุณลูกค้าดูรถคันไหนนะคะ รถครอบครัวหรือรถกระบะคันไหนก็ขอให้คุณลูกค้า ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ